27 มิถุนายน 2564 เช้านี้บรรยากาศค่อนข้าง สดใสนะครับ เพราะว่าแดดค่อนข้างแรงนะครับ 8 โมงแล้วนี่เรียกว่าเหมือนกับเป็นช่วงประมาณ 10 โมงหรือ 11 โมงเลยทีเดียว ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ ก็เป็นเช้าที่พวกเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับ ความมุ่งมั่นในการทำงาน วันนี้ผมอยากจะนำเรื่องของเงิน ทองและก็คริปโตเคอเรนซีต่างกันอย่างไรมาทบทวนกับทุกท่าน เงินเป็นสิ่งที่หาง่ายครับ ถ้าเราคิดว่าเรา หาง่าย ถ้าเราบอกตนเองว่าหาง่าย เงินก็จะหาง่าย แต่ถ้าเราคิดบอกว่า หายาก เราก็จะหายาก เป็นเรื่องที่เราจะต้องทบทวนนะครับ หลายท่านอาจจะเถียงในใจนะครับว่า มันหาง่ายตรงไหน ทุกวันนี้หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ หาเท่าไหร่ก็ได้ไม่มากพอเท่าที่ต้องการ นี่เป็นเรื่องที่ พวกเราทุกคนอยากจะทบทวนกันว่า เราควรที่จะหาให้ได้มาก หาให้ได้น้อย หาให้ได้ อย่างไร เงิน เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ แต่จะผ่านจากการทำงานของตนเอง ผ่านจากการที่ให้คนอื่นทำงาน หรือผ่านจากที่ให้เงินของตนเองที่มีอยู่ หรือว่าทรัพย์สินของตนเองที่มีอยู่ ให้ทำงานให้เรา นั่นเป็นวิธีการต่างๆที่แต่ละคนแต่ละท่านพยายามทำ แต่ที่สำคัญก็คือเราทุกคน ต่างก็ใช้เวลาใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในการที่จะทำเงินทำรายได้ ลองไปทบทวนดูนะครับว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้องไหม แล้วมีผู้ที่ เป็นผู้รู้ผู้เข้าใจในระบบการหาเงินทำอย่างไรทำไมเขาถึงได้หาเงินง่าย มาพูดถึงเรื่องทองครับ ทองเป็น ทรัพย์สินที่ ได้รับความเชื่อถือได้รับความไว้วางใจ จากคนทั่วโลกนานนับหลายร้อยหลายพันปีมาแล้ว เนื่องจากทองเป็น สิ่งที่ เป็นมูลค่า จับต้องได้ แล้วก็ เป็น สิ่งที่ แสดงให้เห็นถึงความสวยงาม แสดงให้เห็นถึงความ มีตัวตนที่น่าจับต้องน่าครอบครอง ทองมาเป็นตัวแทนของการแลกเปลี่ยนเรา ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มาจนถึงเวลานี้ แต่ข้อเสียของทองก็มีครับก็คือ การที่ เคลื่อนย้าย การที่ครอบครอง การที่เก็บไว้นั้นก็อาจจะเกิดอันตราย เคลื่อนย้ายก็ค่อนข้างยากนะฮะลองคิดดูว่าถ้าทองหลายๆกิโลนะครับ เราจะ หิ้วจะหอบนะฮะจะพาเดินทางไปด้วยก็ค่อนข้างที่จะหนักค่อนข้างที่จะยาก หรือแม้แต่การที่จะนำทองคำ ข้ามประเทศ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากลำบาก มาพูดถึงเรื่องคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นโลกสมัยใหม่ที่พวกเรา จำนวนมากตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในระบบของคริปโตเคอเรนซีซึ่ง มีข้อดีตรงที่ ไม่ เห็นเป็นรายละเอียด ว่า เรา อาจจะต้องหอบต้องหิ้วนะครับมีข้อดีตรงที่ว่า เราไม่ต้อง ไปถือไปจับนะครับ มีข้อดีหลายๆอย่าง แต่ข้อเสียก็คือการที่อาจจะ ลืม รหัสหรือลืม password ลืมข้อมูลที่จะเข้าไปในระบบของอินเทอร์เน็ตคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ถือว่ามาเปลี่ยนโลกการเงินของพวกเรานั้น ตอนนี้เปลี่ยนจากเงินที่เราหยิบจับกันได้เงินที่เราครอบครองกันได้ไปเปลี่ยนเป็นคริปโตเคอเรนซีซึ่งเราจะต้องมีระบบอินเทอร์เน็ตเราจะต้องมี username password เข้าไป ดูว่าเรามีคริปโตเคอเรนซีอยู่ในครอบครองเท่าไหร่ ท่านลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะครอบครองเงินจะครอบครองทองคำเราจะครอบครองคริปโตเคอเรนซีได้มากน้อยขนาดไหน อยู่ที่ความคิดของเราแล้วล่ะครับ อยู่ที่ความตั้งใจของเราแล้วครับว่าเราจะครอบครองมันมากน้อยขนาดไหน และเราคาดการณ์ว่าหลังจากนี้มูลค่าของเงินมูลค่าของทองมูลค่าของคริปโตเคอเรนซีนั้นจะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน เราทุกคนไม่ทราบ ว่ามันจะเพิ่มจะลด จะ ทำให้ผันผวนไปมากน้อยขนาดไหนอยู่ที่เรา ตั้งใจอยู่ที่เรา วิเคราะห์พินิจพิจารณาดูว่าโอกาสของการเพิ่มมูลค่าของทั้ง3สิ่งนี้เป็นอย่างไร ลองพิจารณาดูนะครับ พบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสวัสดีครับ